เลย ถ้าแม่ยังไม่เข้าใจนี้ก็ควบคุมเขาไม่ได้ แต่ถ้าเข้าใจปุ๊บนะพูดปุ๊บลูกฟังเลย นะครับ เอาละ ผมจะพูดที่ process ในตัวคน Human Inner Process ในห้องนี้ใครเกิดมานะครับฐานะเป็นอย่างไรไม่รู้แต่มีมีเนี่ยเหมือนกัน Head Hand Heart ต้นทุนเท่ากันหมด ต้นทุนเท่ากันหมดนะครับ Head ผมก็แทนด้วยรูปนี้นะ นะครับอยากฟังให้เข้าใจอ่ะแล้วเราไปดาวน์โหลดใน Facebook ดีกว่า ฟังนั่งฟังสบายๆแล้วเดี๋ยวไป เปิดใน Facebook ผมเนี่ย แล้วไปดึงออกมานะครับ Hand ผมใช้รูปนี้ แต่ Hand เนี่ย ผมอยากจะให้ความหมายทั้งหมดของร่างกาย เพียงแต่ว่าเอารูปร่างกายมามันก็มีหัวด้วย มันก็เอาที่ hand เนี่ยจะได้ชัดๆแต่ให้เข้าใจ นะครับ Heart ผมไม่ได้ใช้ Heart ตัวนี้ ผมใช้ International Symbolic อ่า <laughs> นะผมใช้ตัวนี้ครับเป็น International Symbolic เลยไปพูดที่ประเทศไหนรูปนี้ทุกคนเข้าใจว่าคือหัวใจ งั้นรูปนี้ผมใช้เป็น International Symbolic เพราะผมไปเรียนทฤษฎี Symbolic ด้วย ผมเรียนหลายเรื่อง <laughs> นะครับ งั้นผมเห็นเหตุการณ์พวกผมวิเคราะห์เลย ว่าเหตุการณ์นี้จะส่งผลอะไรบ้าง ไม่ต้องพูด ทำไม หลักสูตรหนึ่งผมอบรมเนี่ยหัวข้อเท่าๆกัน ทำไมหลักสูตรนี้ผมใช้เวลาสำหรับคลาสนี้ผมใช้เวลา แปดชั่วโมงบรรยายเนี่ยอีกคลาสหนึ่งหกชั่วโมงอีกคลาสหนึ่ง คลาสเนี้ยชั่วโมงเดียว เพราะผมจะเดินไปแต่ละก้าวเนี่ยผมต้องดูทุกคนพร้อมไปด้วยกันนะ ทุกคนส่งสัญญาณมาให้ผม ใครฟังไปเรื่อยๆผมก็รู้ ใครฟังไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็รู้ ใครฟังแบบเอาจริงเอาจัง ผมก็เห็น นะครับ งั้นเมื่อทุกคนมีแบบนี้นะครับ ผมพามารู้จักสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมนี้นะครับ ผมให้มือเนี่ยใครก็ตาม ที่ไม่ต้องเข้าโรงเรียน ไม่ต้องเข้ามหาวิทยาลัย แต่เขาทำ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 ฝึกไปทำไปเขาเกิดทักษะเขาสะสมความรู้ เมื่อมีความรู้ปุ๊บจิตใจก็เริ่มปรับ ทำให้การทำแต่ละครั้ง พิถีพิถันมากขึ้น เข้าใจว่าจะทำอย่างไรแล้วพลาดทำอะไรแล้วสำเร็จมากขึ้น อันนี้แบบไม่ต้องเรียน วิ่งแบบนี้ แต่โลกสมัยนี้เนี่ยกลับกันไปเรียนก่อน เรียนก่อนก็มีความรู้ในหัวก็ต้องฝึก ผมชอบระบบการสอนของแพทย์กับทหารเรือ ทหารเรือนะถ้าห้องนี้ใครเป็นทหารเรือนะคนไหนเก่งสุดคนนั้นต้องเป็นครู คนเก่งเป็นครูไม่ใช่เอาคนบ้วยๆมาเป็นครู นะครับ สองแพทย์มาจากการเรียนแล้วก็ฝึกตลอด ในนี้มีหมอยืนยันได้ดี ก็ต้องฝึกฝึก ไม่อยากเป็นหมอผ่าตัดตอนแรกก็ต้องเอากบมาผ่า ไม่อยากเป็นก็ต้องผ่า ฝึกให้รู้ว่าอ๋อกล้ามเนื้อเป็นอย่างไรอะไรเป็นยังไง นะครับ ฝึกไป จิตใจก็ ซาบซึ้งวิธีที่เรียนไปบางคนฝึกไปลูกชายผมได้ไปฝึกที่ศิริราช ฝึกตอนพลี บอกไม่เอาหมอ เห็นเลือดหน่อยถอยหลัง นะครับใจไม่เอานะครับ หมายความว่าอย่างไรหมายความว่า ไม่ว่าจะคิด ไม่ว่าจะทำ ไม่ว่าจะเรียนรู้อะไรส่งผล เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ ผมเรียกสามเหลี่ยมนี้ว่า Humanity Golden Triangle หรือ สามเหลี่ยมทองคำหรือสามเหลี่ยมแห่งความรุ่งเรืองที่มีอยู่ในทุกๆคน